ลูกท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งหลายวันถ่ายถ่ายเป็นเม็ดกระสุนถ่ายก้อนใหญ่มีเลือดเคลือบแม่อย่าปล่อยไว้ อาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตลูกน้ำหนักตัวน้อยได้ และจะทำยังไงให้ลูกถ่ายดีอึนิ่ม 1. ให้ลูกได้กินนมแม่ เพราะนมแม่มีซินไบโอติกช่วยกระตุ้นการขับถ่าย หากไม่ได้กินนมแม่ให้ลูกกินนมผงอาจมองหานมที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกอาจพอช่วย 2. ลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปให้กินอาหารเสริมตามวัย ส่งเสริมให้ลูกกินอาหารกากใยเช่นผักและผลไม้ อาจมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกอย่างวิทยาศรมไมไฟเบอร์ไฟเบอร์สำหรับเด็กที่มีทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกและวิตามิน D3 ทานง่ายเพียงฉีกซอง ผสมน้ำหรือนม 30 ซีซีหรือประมาณ 1 ออนซ์แล้วคนให้ละลาย ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติให้ลูกทานวันละ 1 ซอง ก็จะช่วยให้ลูกถ่ายดีอึนิ่มขึ้นได้ทานได้ที่ลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปเมื่อเราดูแลลำไส้ลูกดี ลูกก็จะขับถ่ายดีอึนิ่มและเมื่อลำไส้ลูกดีก็จะช่วยลดการเจ็บป่วยลูกได้เพราะลำไส้เป็นที่อยู่ของเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันการส่งเสริมให้ลูกได้ทานอาหารที่ให้โปรไบโอติกและพรีไบโอติกจะช่วยรักษาสมดุลในลำไส้ลูกลำไส้ลูกแข็งแรงดูดซึมสารอาหารได้ดีมากขึ้นภูมิคุ้มกันลูกก็จะดีตามไปด้วยจึงช่วยลดการป่วยลูกได้ 3. ให้ลูกดื่มน้ำให้เพียงพอเหมาะสมกับวัยนะคะ ก็จะช่วยทำให้อุจจาระนิ่มขึ้น 4. นวดท้องกระตุ้นลำไส้ นวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวยูคว่ำทำท่าปั่นจักรยานในอากาศทำท่าเข่าชิดพุง ถ้าลูกเดินได้วิ่งได้แล้วก็พาลูกไปออกกำลังกาย ช่วยบริหารลำไส้ให้ลูกขับถ่ายดี 5. ลูกวัย 1-2 ปี ฝึกการขับถ่ายให้ลูก จะช่วยให้ลูกมีวินัยในการขับถ่ายที่ดี ลูกท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งแก้ได้ โดยการรักษาสมดุลในลำไส้ลูก ด้วยการส่งเสริมให้ลูกทานอาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติก